สวัสดีครับ ผมเด็กชายก้องกิดากรบุรีศรีจันทร์ชื่อเล่นชื่อน้องซีซ่า อายุ 11 ปีอยู่โรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรีครับ น้องซีซ่าเป็นสมาชิกชมรมเยาวชนคนเก่งหมายเลข 64700072 ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายในชมรมก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดหรือการตอบแบบสอบถาม ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook ชมรมเยาวชนคนเก่ง ภายใต้สมาคม วิชาชีพผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะครับ เย้